สวัสดีครับ วันนี้วิวก็จะมาคุยถึงเรื่องเจ้าในลอยเมาส์ที่วิวเพิ่งซื้อมาที่ซื้อมาเพราะว่า touchpad ของโน้ตบุ๊กอะมันใช้งานไม่ได้แล้ววิวก็เลยต้องซื้อเมาส์ตัวนี้มาเมาส์ตัวเนี้ยวิวซื้อมาในราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทถ้าจำไม่ผิดนะเป็นเมาส์ของยี่ห้อ FANTECH วิวก็ไม่แน่ใจเนาะ ว่า วิวอ่านถูกเปล่าวิวก็ไม่ใช่สายรีวิวอะไรขนาดนั้นวิวจะไม่พูดถึงการใช้งานว่าเจ้าตัวเนี้ยมันใช้งานดีแค่ไหน สำหรับวิวนะ วิวได้ลองเอามาใช้ ในการทำงานกราฟิก ซึ่งวิวก็ไม่ได้ใช้กราฟิกจ๋าอะไรขนาดนั้นเป็นงานกราฟิกแนวที่ว่างานทำป้ายงานทำไวนิลอะไรเงี้ยซึ่งวิวได้ลองเอาเมาส์ตัวเนี้ยไปใช้ในการใช้ทำป้ายใช้งานงานเกี่ยวกับงานทำป้ายไวนิลแล้วก็งานออกแบบพวกโลโก้ผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรเงี้ยวิวก็ใช้เจ้าตัวเมาส์ตัวนี้ในราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทที่วิวได้มาในราคานี้เพราะน่าจะมีส่วนลดมั้งเดี๋ยววิวเอาให้ดู ก็ สำหรับเมาส์ตัวนี้นะครับวิวก็รู้สึกว่าใช้งาน โคตรดี ในราคาแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาท อืม โคตรดีเลย เมาส์ตัวนี้ แบบ ไม่รู้ดิคือคนอื่นเขาอาจจะบอกว่ามันราคาถูกไม่ดีแต่สำหรับบิวมันดีไงแต่สำหรับคนอื่นบิวก็ไม่รู้ไงแต่รู้ว่ามันดีเพราะว่าใช้งานง่ายมีตัวปรับระดับความเร็วตรงนี้ได้ด้วยเนี่ยถ้าสมมติต้องการให้มันเร็วใช่ไหมก็สามารถปรับได้เห็นในระบบคอมพิวเตอร์เร็วมันจะเร็วขึ้นทันทีแล้วบิวก็ใช้ในการตัดต่อด้วยเพราะว่า ตอนแรกอะปกติในการตัดต่อบิวจะใช้ตัวเนี้ยของโน้ตบุ๊กใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมัน น่าจะมีปัญหามันไม่เหมือนเดิมแล้วอ่ะมันบิวก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้านี่มาเพราะก่อนหน้านี้บิวใช้เมาส์ที่ว่ามันแถมมาจากตัวโน้ตบุ๊กอะตั้งนานแล้วไงแล้วมันก็ไม่ค่อยดีอะบิวก็เลยตัดสินใจซื้อเจ้าตัวอ่าอ่า FANTECH รุ่น อะไรไม่รู้แต่ย่อๆมันอ่านง่ายๆคือ G สิบสาม เออตัวนี้ และก็เมาส์ตัวนี้จะจะ ไม่ค่อยได้เห็นเมาส์ตัวนี้ที่ว่าเมาส์มันจะให้ลำแสงสีฟ้า นี่มาเสียบไปดูเห็นปะลำแสงมันจะเป็นสีฟ้าปกติเราจะเห็นเมาส์ก็คือส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง นะครับแต่ตัวนี้จะเป็นเมาส์ลำแสงที่ใช้สีฟ้าแล้วก็เป็นไฟตรงนี้เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับมันในสเปคมันบอกว่าเป็นไฟ อาร์ จี บี โดยรวมชอบอะสวยดี <laughs> อันนี้เป็นไฟตกแต่งนั่นแหละเนาะก็คือลำแสงเป็นสีฟ้าอืม แล้วชอบตรงที่ราคามันประหยัดไปไงแค่หนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทได้มาในราคานี้ก็ถือว่าโคตรคุ้มแล้ว และที่สำคัญก็ เมาส์ที่ชอบอ่ะอืมพกพาง่ายไม่ต้องไม่ได้ใช้แบบไร้สายด้วยนะชอบแบบมีสาย ตัวแพ็กเกจของเขาใช่ไหมครับก็เป็นพลาสติกธรรมดาเลยแบบผิวด้านชอบนะมันอะไรที่มันเป็นแบบเงาเงาอ่ะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นรอยง่าย อืมแต่ดูชอบแบบลักษณะที่เป็นผิวด้านๆแบบเนี้ย มันโอเคแล้วก็เป็นลูกกิ้งเมาส์สีแดงจริงๆอยากได้เป็นสีฟ้านะแต่มันไม่มีอ่ะก็ก็สีแดงก็ได้ไม่สีแล้วก็ตัวสายก็เป็นสายแบบเชือกถักนะครับความยาวยาวมากเลยแต่ว่าเอาเลือกว่ามันยาวเกินไปก็เลยเอาเนี่ยหนังยางโบ นะครับก็ตัวแจ็คก็เป็นแจ็คไทเอ สามเท่าไหร่นะ แจ็คไทเอ ไม่รู้ว่ายังไม่รู้ว่ากี่กรัมอ่ะเพราะเราก็ไม่ได้สายรีวิวไอ้นี่เนาะ เราพูดถึงการใช้งานเนาะกราฟิกธรรมดา ตัดต่อวิดีโอก็โอเคนะเพราะวิวก็ใช้ในการตัดต่อตัวนี้มาละสองสามคลิปละก็ถือว่าโอเคเลยชอบ นะครับราคาประหยัด สำหรับแพ็กเกจที่เขาบอกว่าเขาเนี่ยรับประกันสองปี แบบการซ่อมก็คือเปลี่ยนใหม่ไม่มีการซ่อมก็คือถ้ามันมีปัญหาในระยะเวลาสองปีก็เขาก็ทำการเปลี่ยนให้เลย นะครับสองปีไม่มีการซ่อมเลยเปลี่ยนเลยอ๋อ ไม่ใช่สิร้อยเจ็ดบาทด้วยอ่าเดี๋ยววิวเดี๋ยววิวขึ้นภาพตรงนี้ให้ดู ก็คือแค่หนึ่งร้อย ได้โหราคาเต็มอ่ะมันอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่บิวอ่ะน่าจะซื้อช่วงโปรโมชั่นมั้งมันเลยเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทบวกกับส่วนลดลงไปอีกสรุปก็คือจ่ายแค่หนึ่งร้อยเจ็ดบาทเพราะตอนนี้ราคามันดีดไปที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบห้าแล้วแต่ถ้าใครอยากได้ตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวรอในโปรวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนะครับมันก็จะน่าจะจัดโปรโมชั่นอีก นะครับเดี๋ยววิวจะทิ้งลิงก์ในการสั่งซื้อเจ้าสินค้าตัวนี้เอาไว้ให้ถ้าใครสนใจนะครับเมาส์ราคาประหยัด ราคา ไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอะประมาณนี้เนี่ยมันก็จะมีโค้ดส่วนลดให้อีกด้วยนะนี่ใครสนใจก็ลองลองเข้าไปดูนะครับ ก็มีค่าส่งอยู่ที่สามสิบเจ็ดบาทเนาะแล้วก็ถ้าไปอยากได้แบบส่งฟรีก็ไปเก็บโค้ดส่วนลดใน Shopee ได้เขามีโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายนะครับแต่ตอนนี้ราคาเขาลงมาแล้วนะจากที่มันเคยตั้งไว้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท โอเค ก็สำหรับการใช้งานก็ดีเลยแหละ ก็คงไม่มีอะไรละถ้าใครสนใจก็ไปจิ้มลิงก์สั่งซื้อข้างล่างใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ยังไงก็คลิปนี้ก็พูดถึงการใช้เมาส์แค่นี้แหละ เพราะว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเราก็ไม่ได้มีความรู้แน่นอะไรถึงจะพูดได้ขนาดนั้นนะครับ ก็นี่เลยตัวนี้ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้ เลยนี่ของตัวนี้ นะครับยี่ห้อ FANTECH นะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อน เจอกันคลิปหน้าบาย